สวัสดีค่ะมื้อนี้ช่องกายกาย ชาแนล สิพามาเที่ยวชมลานยางเลยพี่น้อง เพราะว่ากะหาเคยมาคือกัน ตั้งแต่มาบ้านนี่นะ ว่าลานยางเขาเจ้าเฮ็ดจังได นี่แหละลานช่างขี้ยางว่าซั่น ไปไปเบิ่งพร้อมกันเลยเฮา บรรยากาศ พระเจ้าสร้างขี้ยางขายขี้ยางนี่แหละ บรรยากาศลานยาง ก็สิมี อามาขายของ มีร้านค้า ผู้ใดบ่เคยเห็นกันนี่เด้อ เพราะว่าอัน ไกลๆกับกะหาเคยเห็นคือกันกะหามาเบิ่งบรรยากาศลานยางคือกัน อันนี้ลานใหญ่เด้อพี่น้อง มันสิมีลานใหญ่ลานน้อย ราคาประมูลก็สิต่างกัน แล้วก็สิมีร้านค้า ให้บ้านเฮานี่แหละมาขายของ และอัน ซุมนั้นก็สิเป็นพวกมานั่งถ้าเอาเงินที่มาขาย ก็สิมาสั่ง นี่แหละมาสั่งขี้ยาง มื้อนี้ราคายางกันยี่สิบหกบาทว่าสันโอ้เป็นตาเสียดายบ่มียางขายน้ำเพิ่นนะพี่น้อง อันนี้ร้านใหญ่ว่าสันร้านประมูลร้านใหญ่เดี๋ยวมื้อหน้าสิพาไปเบิ่งบรรยากาศร้านน้อย เนาะ ก็มาจัดร้านซอยพี่สะใภ้ มาขายของขายลูกชิ้น ปิ้ง ต้มเส้น บรรยากาศมื้อนี้บ่แดดบรรยากาศดีดีมื้อนี้ บรรยากาศลานยาง เนี่ยใครบ่เคยเห็นเวลาเขาจะมาขายขี้ยาง ไปไกลบ่ได้เด้อพี่น้องน้ำยางมันกระเด็นใส่แล้วมันเหม็นเหม็นเด้อ ต้องถ่ายอยู่ไกลๆ ที่ยางน้ำยางเหม็นขนาด คันอยากเบิ่งบรรยากาศอันลานน้อยก็กดติดตามไว้เด้อพี่น้องเด้อเดี๋ยวสิพาไปเบิ่ง ลานน้อย พอกันในคลิปหน้าจ้ะ